สวัสดีครับมากับพ่อใหญ่ครูแก่และอีสานนะครับมาเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็เหตุการณ์มีผู้หลงป่าหลงดงนะครับ เอ่อมีชาวบ้านเขาไปหาขุดจิโป่มหรือกิรอหรือกิกิ้งโกงภาษาไทยนะครับเนาะ อยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ การไปหากินแล้วก็หลงป่ากันนะครับเป็นเวลาจากสองมื้อนะครับนั่นนี่ผมจะพาไปเบิ่งพาไปค้นหานะครับเป็นเหตุการณ์อุทาหรณ์ให้พี่น้องบ้านเฮาเนี่ย ดูแลเรื่องการรักษาตัวนะครับเนาะติดตามพยาคุยแกไปตามนี่แหละครับผมเชิญนะครับเออเชิญเป็นลักษณะแบบใดครับเชิญครับ
แปดศูนย์เก้ากับห้าสาม อายุเพิ่นห้าสาม
บ่บ่ บ่บ่ ยายเอาไปเลยไปเลย
พยาบ้านนะอันคิดว่ามันเป็นเขตพื้นที่จักไรก็จนถึงมันสิเป็นหลงนี่
โอ้หลายครับ <laughs> หลายพันไร่แหละ
หลายพันไรมันบ่
แมนครับ
เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจังซี่บ่
หลงป่าหลงป่านี่ ยังบ่เคยมั้ง
บ่เคยเนาะ
บ่ได้ยินข่าวเลยนะถ้าผมเป็นพยาบาลนี่
อ๋อ
อันนี้อันนี้ม่อมหลงไปครับผมบอกว่ามันมีปัญญาที่โตมันเถอะมันมาลงบ่ได้
มันจะเป็นลักษณะแบบใด
โอ้ซื้อเลย
คนหลงเนี่ยบ่ บ่ได้ยินข่าวรับจาก
โอ้ส่วนมากเป็นป่าหม้องนี่มันเป็นเขตวัดนี่มีเอ่อเพิ่นบ่หวงบ่หยังบ่หรือจังได๋เป็นจังได
เที่ยวรถมึงอะไร
บ่ได้หวงห้ามครับหากินได้ตามปกติตามธรรมชาติ
สิสิมีหยังอยู่นี่นะหมายถึงว่ามาหาอยู่ให้กินนี่มีหยังเนี่ย พวก
ฤดูกาลนี่ก็เป็นจิรอ
จิรออ๋อ
<laughs> นาเฮ็ดกับนาเฮ็ด
น่าเห็ดเนาะ
เขาเขาเอิ่นไปว่าไปหาของป่า
อ๋อหาของป่า
ไปแย่งนู่นหน่อยไปท่องโคกลางเลยมั้ง
หาของป่า
อืม
หาของป่าเขาอย่างว่า
หากุจิปม
โอ้หาของป่าเนาะ
เขาว่ากดตีป้อมแล้วโอ้ยเอาเถอะครับเอาไปหาของป่าเลย
ซื้อระหว่างใดก่อน
นายเรียนสายรัด
ไม่ อะ
เรียนสายรัด
คนนั้นคุณสายรัต
งานนายเรียนสายรัด
อายุจักปี
บ้านไปยังไป
ห้าสิบสามปี
ห้าสิบสามปีเป็นคนบ้านใดก่อน
เออบ้านไปหาคนหลงป่า
บ้าน ไอ้ หมู่หมู่สิบบ้าน ไม่หลุงเจริญ
เอาบ้านไม่ลุงเจริญเนาะตำบลบึงงาม
เมืองงามหมู่สิบ
เออหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะมาผู้เดียวเนาะ
ครับมาคนเดียว
ร่างกายเป็นจังไดก่อนเรามี
เออเป็นโรคประจำตัวแน่
โรคประจำตัว
เออเป็นโรคประจำตัวนะ
เป็น ปีแข่งปั่นเป็น อันนี้เป็น
เห็นไหมบ่เฮ้ย
ยังเขาเอิ่นไปว่าเอ็นท้องขึ้นไหม
อ๋อเห็นแล้วแม่นบ่ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
อยู่ไสก่อนเห็นอยู่ไสเด้
วังน้องวังน้อง
โอ้ไปอยู่น้องบ่
ไม่ไม่มองไปตึงแห
อ๋อ
ตึงแหมองตึงแหวังน้อง
โอ้บ้านนี่สิเอามาจังไดบ้านนี่สิไปรับไส สิกลับไปบ้านผมแม่นบ่
ไปวังน้องเลย
แล้วเราสิไปรับกลับบ้านเลยบ่ ครับผม ครับผม อ๋อบ้านนี่ อ๋อ บ่เป็นหยังตัวแม่นบ่บ่เป็นหยังแม่นบ่ โอ้ครับผม อ๋อ อืม โอ้บ่เป็นหยังเนาะ ครับผม
ให้เห็นเดี๋ยวนี้ว่า ให้ท่านใจเลยว่า
อืม โอ้ไปเว้าเพิ่นวางใดแน่ก็เพิ่นเว้าเพิ่นวางใดแน่ก็
เออ จ้า อันบัดนี้เห็นแล้วแล้วกับมาฮอด พอดีมาฮอดพี่ละมองเฮากินข้าวจ้ะ
โอ
บ่ทันได้ฮอด้ภาคดอกบ่ทันฮอดแท่งน้ำ
ไปบอกว่าเพิ่นจะใช้เวลาจักนาที
ห่วย
ประมาณ เป็นชั่วโมง
ก็ไปหาข้าวให้กินกับข้าวเดียวนั่นแหล้ว จ้า
อ๋อไปขอขอเพิ่นว่าจังใดแน่ก็
หาจะป้าจะ ขออ่อนขอย่อมแล้วข้าปีนข้าบยาวแล้วผู้ขาก็ได้ว่า
อืม
ให้เห็นเดี๋ยวนี้พร้อมว่า เห็นกับหูกับตานี่ว่าสันดอก
อืม ครับผม
ลงไปบ่ทันหอดพุ่นกับพอดีได้โทรประสานกันมาเลย
โอ้ครับผมโอ้ ครับผม
ดีใจยา
ครับ
แม่น้อยจะจะได้ เจ้าไปครับไปแน่ โอ้ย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 
เอานางก่อนหน่อยให้พักผ่อนกันเดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งถามให้พักผ่อนกันเอานางนางเดี๋ยวนะ นางกินน้ำกินท่าดีๆสามผู้แล้วข้ามไปนะ
เฮ้ยนำไปสิข้านำ
มันต้องมีคนพาไปเนี่ยต้องมีคนพาไปใช่ไหม
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
เออโบกแขนเนี่ย ไปก็โบกแขน
นักข่าวนี่นักข่าวนักข่าวน้องพ่อเนี่ย นี่แหละครับบอครับนี่แหละ
ครับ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 
นี่แหละนะครับครับ
เอามาขึ้นเนี่ยนอนจะเสร็จนะครับมาขึ้น
นอนอยู่ทั้งคู่พุ่นแหล้ว
เอาได้กินข้าวตอนใด
กินข้าวแลงกับข้าวเที่ยงอยู่
ก็เอาห่อข้าวไปน้ำแม่นบ่
กลางคืนไหม
ครับ งั้นนอนเมื่อคืนนะครับนอนอยู่จังใดไปนอนอยู่
นอนมันสินอนอยู่เกิ้งไก่มันสิมีอั่นหินเงิบหินต่ำ
โอ้มันทำอยู่
โอ้ยนี่โคตรหิน
แต่ว่ามองหันมีมองคนพักอยู่
โอ้มีมีผู้พักอยู่หันอยู่
คันสิมามันผลมืดแหม
โอ
ก็เลย้มาบ่ได้บาดนี้
คือได้ข้ามไปวังน้องก่อนเนี่ย
บาดบาดกลับมานี่สิสิมาหาทางขึ้นมันมัน มันหาทางขึ้น
ครับครับ
ลงไปหลุมเลยบ่ ป้าลงไปหลุมเลย
ดูนี่ก็ลบแล้วครับเนาะบ้านนี้ปาตียังมาเศร้าไหนจังใดบ้านนี้กินข้าวเศร้าจังใด
เออมาเศร้ายังมาเศร้าไหมยังมาเศร้าเออพอมาถาม
ย่ำ ย่ำมื้อเช้าก็หาทางขึ้นบาดมันขึ้น หาทางขึ้นบ่ได้ก็เลยลัดมาทางบางน้อง
โอ้แต่ทางลงวังน้องอยู่บ่
แสดงว่ารู้ทางถ้าบอรู้ทางอยู่เลยรู้ทางรู้ทาง
โอ้ รู้ทางอยู่
แสดงว่ารู้ทางแม่ไปหาไฟมาเนี่ย
โอ้ยหอดเงี้ยหอดซ่านอะไรอยู่ดีมีแห้งแล้วบาน ควรบานเด้อควร ยังขอบคุณหลายๆเด้อ
ไม่ได้รู้ทางรู้ทางอยู่รู้ทางอยู่
ก็ได้เห็นก็เลย
น้ำลงไปเลยมาน้ำปูเขาบอกเราลงไป ได้ยินอยู่เสียงเอิ้น แต่ว่า ซุปนี่บ่เหอครับ เขาบ่ได้ยิน น้ำปูเขาลงไป
เจ้าเขามานั่ง
เขาบอกคนว่าเห็นอยู่ เห็นหนองน้ำอยู่ว่าเขานำไป